สวัสดีครับ พบกับช่อง M Channel ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะครับ วันนี้ เราจะมาติดชิวชิวหน้าครับ ผมสั่งชิวหน้ามาสั่งมากับ Teetostory นะครับ แล้วก็ตีโต้ก็ติดไปแล้ว ตอนนี้ผมก็มาถึงอุบลเพราะว่ารถผมจอดอยู่ที่อุบล ก็จะเอามาติด วันนี้ก็ไปซื้อ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ซื้อหกเหลี่ยมมา ก็เลยว่าจะ ซื้อมันเลยล่ะดีกว่า เก้าสิบเก้า บาทก็ ก็ถือว่า ทดลองแกะทดลองใช้วันนี้เลยนะครับหกเหลี่ยม ก็ จะเป็นแบบมีทุกอัน นะครับ มีทุกอันซื้อติดไว้เพราะว่ารถคันนี้มันจะมีแบบพวกหกเหลี่ยมที่มันใช้นะครับ เรามาดูชิวกัน ตอนนี้ผมติดสองอันเลย สองอย่างไม่ใช่สองอันสิ ก็สปูน นะครับ ตัวน็อตสปูนแล้วก็ชิว ที่สั่งมานะครับ เดี๋ยวเราจะติดชิวก่อน อันดับแรกเรามาแกะก่อน รู้สึกว่าเขาจะห่อมาให้อย่างดีเลยแถมน็อตมาด้วยนะครับ เอาน็อตไว้ก่อน แกะห่อมาให้อย่างดีเลยเห็นไหม ตัวนี้ผมสั่งมาจากเพจ จากเพจที่ ที่อยู่ในกลุ่ม Zx25r Thailand นะครับ มีพี่คนหนึ่งแกอยู่โคราชอยู่พี่ไม้แล้วก็อยู่กรุงเทพนั่นแหละ แก แกอ่าทำขึ้นมาเอง น่าจะเป็นเจ้าแรกๆ เหมือนสั่งมาพร้อมกับตีโต้ครับ แกห่อมาดีด้วย ดูการห่อการอะไรมา ดีเลย ห่อมา แล้วก็ใส่กล่องมาให้ด้วย ค่าส่งฟรีครับ ชิ้นละเก้าร้อย นะครับ พลาสติกก็หนาดี อ่าสีก็สวยใช้ได้เลย นะครับ เราจะ มาถอดตัวนี้ก่อน เราเราก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึง สูงขึ้นมาประมาณ เรียกว่าประมาณ สองเฮ้ยสามสี่เซนนั่นแหละเอา ก็โอเคครับ เรามาเริ่มถอด ต่อไป ครับ ตอนนี้ต้องขอบคุณภรรยาสุดสวยที่มาช่วยถ่ายวิดีโอให้นะครับ โอ้ยทาหนาคนนะแม่
หายหรอก
ไม่ใช่นะครับ เราถอดตัวบนก่อนนะครับ ถอดง่ายนิดเดียวครับ ผมก็ไปช่วยตีโต้ถอดมาแล้ว นะครับ ช่วยกันถอด อืม
มันไม่ต่อนี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตัดต่อได้ ตายมัน จะหลุดดีกว่า มือไม้อ่อนนั่นเราเนี่ย เดินมาเดินมามา เออตรงผมชนะไหมครับ
ได้
แล้วก็เออเดินอ้อมไปค่ะเออสายล้างมือ ตัวรองสุดท้ายแล้ว ว้าวว้าวว้าว ตีเที่ยวเนี่ย โอ้น้องก็เสียตัวมัน
อ่า sorry sorry กลัวเธอเหยียบลื่น
โอ้ ปูดเบิดเนี่ย
อืม ทำดีๆสิ
ทำดี
ใจเย็นๆอ่ะ
อ่ะ เรียบร้อยครับทำแล้ว เอ๊ะ ตรงนี้มันมียางด้วยนะหัว ตัวมันใส่ยางไม่หมด เอาไว้ก่อน เอาก่อน เอาเช็ด
นู่นนู่นข้างนู่น
ได้ทำได้แกะออกมาก็ทำความสะอาดหน่อยนิดนึงแต่ว่ามันมันเปื้อนอยู่เลยนะหาอะไรมากลัว น้ำแค่ถอด โอ้เย็บตัวคือตัวใหญ่ อันนี้เราไม่ต้องแกะ มาปึ๊บ ให้แกะ ให้มันตรงรู มันจะกึบเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกชิว กึบเข้าไป อ่า โอเค เอา เนี่ยทำไมมันไม่แน่น มาแล้วมาจากไหนวะ อ่ะงั้นละ ไม่เห็นไม่รู้เลยอะ ดูตรวจมันอะ ปิดท้ายก่อนได้ไหม ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เราติดกัน เรียบร้อยแล้วครับก็จะได้ ดูใกล้ หนกขึ้นกว่าเดิม นี่เลยครับ นี่ด้วยเหรอ สู้ไม่เหลือ อ่า อ่า เออ หลอกขึ้นกว่าเดิมครับหลอกขึ้นกว่าเดิม โอเคเก็บ
ครับ น็อตสปูนเหมือนกันครับ เรา สั่งมา ต่อไปเราจะติดตัวนี้ครับ สั่งมาสีแดงครับให้เข้ากับตัวรถ ตัวยกรถครับ
มาไปไหน แม่บ่ มาง่ายไปดิ มา หกเหลี่ยมก็ต้องเปลี่ยน หมดแล้วหลุดไปมาดีๆทำไม ไล่ลงมาไล่แกละไปไหม ไล่เธอนั่นแหละ นะ ตัวไหนเนี่ย เออ ไม่รู้ ขอยากงั้นติดเกี่ยวหรอ ขอยาก มาลองขึ้น ไม่ติดเกี่ยวว่ะ เอาแค่นี้เอาแค่นี้ เมื่อยวะ เอาข้างนี้ทำไมมันเข้าง่าย นี่ ติดเกี่ยวคักว่ะ
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการติดชิวหน้า แล้วก็สปูน นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ทางเราก็จะทำคลิป แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับติดอะไรเพิ่มก็จะติดนะครับก็จะทำให้ดูนะครับ ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
เก็บเว้ยแต่ ตีเลย ตี เก็บเก็บเก็บลูก